วันนี้เราจะนึ่งไก่ สมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ ไก่ อกไก่นะคะ อ่า เครื่องก็มีตะไคร้นะคะ นึ่งไก่ใส่สมุนไพรเนาะ อ่า ขั้นตอนแรกเราก็ หั่นตะไคร้ก่อน ใส่กี่หัวก็ได้นะ หั่นตะไคร้ ตะไคร้นี่มีส่วนสำคัญมากเลยนะคะ ช่วยดับคาว แล้วก็มีกลิ่นหอม นึ่งไก่สมุนไพรนะคะ อ่า นี่ใส่เยอะๆเลย นี่นะคะ เอาหั่นจนถึง ตรงที่มันอ่อนนะคะ ตรงอ่อน นึ่งไก่สมุนไพรอร่อย อ่า ใส่รากผักชีด้วย ยิ่งหอมไปเลยนะคะ ส่วนไหนก็ได้ของไก่นะคะ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้ว ใส่กระเทียม กี่กลีบก็ได้นะ หอมแดง นึ่งไก่นะคะ ปอกหอมแดงก่อน แล้วก็หั่น หั่นไปเลย อ่า แล้วก็ใส่ไปเลยในครก ใส่พริกแห้ง ตามใจชอบนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย พอแล้วค่ะ เผื่อเด็กๆกิน พริกแห้ง ใส่เกลือนิดหน่อย จะได้โขลกง่ายๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปลายช้อน อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำการโขลกเลยค่ะ โขลกรวมกัน โขลกพอแบบไม่ต้องละเอียดมาก นึ่งไก่นึ่งไก่สมุนไพร โขลกแบบนี้เลย โขลกแบบหยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก อ่าเสร็จแล้วเราก็ พอไอ้นี่เสร็จแล้วเราก็ตักเครื่องนี้ลงเลย โขลกพอหยาบ นี่คลุก ใส่ไปเลย นี่จ้ะ แล้วก็ผิวมะกรูดใบมะกรูด ใส่เยอะๆ นึ่งไก่ นึ่งไก่แล้วอุไก่ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ เราก็ใส่ นี่นิดนึงนะตามใจชอบนะคะ ผง ผงแซ่บ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะคะ นี่ นี่เราก็คน ตอนนี้ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง น้ำปลา จักหน่อย พอเราใส่ทุกอย่างมันก็เค็มไปแล้วเนาะ นี่ค่ะนึ่งไก่สมุนไพรไม่มีอะไรมาก ง่ายๆเลย เราก็คนเครื่อง ทุกอย่างให้เข้ากับเนื้อไก่ ใช้อกนะคะวันนี้ใช้อกไก่ ออก แล้วก็ใส่ ใส่น้ำล้างครกนิดนึง ให้มีน้ำคลุกคลิก นี่ค่ะ น้ำล้างครก อ่าเรียบร้อย เราใส่ซอสฝาเขียวหน่อยนึงนะคะ เพื่อความอร่อย น่ากินไหมอ่าเสร็จแล้วเราก็ มาเลยจ้า นี่เลย ซึ้งนึ่ง นี่โอ้ยควันมองโฉงเฉง แล้วก็เอาไก่ลงไป ซึ่งเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ต้องใช้เวลานึ่งเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ แล้วก็อันนี้เดือดไปแล้ว เอาด้านที่แบบสุกยาก ขึ้นข้างบนหน่อย เรียบร้อย เรามีผักชีฝรั่ง ใส่ไปด้วย อ่าเราก็ปิดฝานะคะ นี่แหละค่ะ ไก่ นี่เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ไก่นึ่ง นึ่งไก่ อ่าครบสามสิบนาทีแล้วเรามาดูสิ อุ้ยไก่นึ่งสมุนไพร น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ค่ะไก่นึ่งสมุนไพรนะคะ นึ่งแค่ครึ่งชั่วโมง สุกแล้วจ้ามากินกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า